ประธานเครือข่ายสถาบันเทคโนโลยีนครหาดใหญ่ ขออนุญาตจังหวัดสงขลาประธานในพิธีโดยสังเขปดังนี้ ให้แก่นักเรียนนักศึกษาครูคณาจารย์ บุคลากรและประชาเป็นการจัดงานภาคกลางวัน แบ่งกิจกรรมเป็นสามกิจกรรม วิทยาลัยเทคโนโลยีนครหาดใหญ่ กิจกรรมการแสดงประกวดกิจกรรมประกวดหนูน้อยนพมาศและกิจกรรมประกวดนางนพมาศ
กำนันทั้งสองตำบล ทั้งของนาหม่อมและพิจิตร ท่านนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสามสถาบัน ท่านผู้ว่าได้กรุณาฝากมาสองเรื่องครับ ที่ที่ได้กรุณา จัดงานการศึกษาประเพณีให้กับน้องๆรุ่นใหม่ น้องๆรุ่นหลังๆก็จะตั้งแต่โบราณ การจัดประเพณีลอยกระทง ของทุกปีสาย น้ำในในห้วยทุกห้วยเนี่ย จะจะล้นตลิ่ง
นั่นก็ถือว่าได้ บายบายนะคะ ขอเสียงกองเชียร์หน่อยได้ไหมคะ อ่ากองเชียร์หนูน้อยนพมาศสวยกัน
ให้ข้านี้รับราชการอยู่ในตำแหน่งนางพระสนม
ก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง
ตัวเขาบีมามา นะไปลอยปลอกกอง เอาไป อืม อืมอ้าวไป อ้าว
ขอเสียงกองเชียร์เบอร์สองหน่อยเร็ว
ไม่ต้องตื่นเต้นลูก
ขอเสียงกองเชียร์เบอร์สาม อย่าร้องนะลูกนะ ไหนคุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหนลูก อยู่ชั้นหนึ่ง
อ๋อมีสูตรผสมกันแต่สูตรยังไม่บอกใครเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเลียนแบบเออวาดเอง
เก่งมากเก่ง
ขอเสียงปรบมือ
สวย
มากครับจินตนาการเอง
ให้กับนางหนูน้อยนพ
อันไหนหนูอ่ะ
อะไรเอง
หนูคนหนูอยู่ตรงไหน
ทุกเล็กใหญ่ลุ้นทุกปีนะคะ ก็ให้เดิน เดินลง
รอเพื่อนแต่คนนี้น้อง
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปออกลิเกให้โผล่มาเดิน